นักท่องเที่ยวทั่วสารทิศแห่กันมาเที่ยวชมโครงการญาณีน่าปาร์คบนพื้นที่ ยี่สิบสี่ ไร่ ณ บ้านตาโมม ตำบลสกาด อำเภอสังขะ เป็นจำนวนมากนะครับ เนื่องจากเพิ่งเปิดใหม่นะครับ ตอนนี้ได้เปิดอย่างเป็นทางการนะครับ นี่เราจะสังเกตเห็นโคกหนองนานะครับ ที่เนรมิตให้กลายเป็น อ่า คาเฟ่นะครับ มีอาหาร มีกาแฟ มีไดโนเสาร์ที่ตัวใหญ่ขยับได้มีเสียงจริงนะครับ มีทรานส์ฟอร์เมอร์นะครับที่ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ มากนะครับ สูง แปด เมตรนะครับ ต้นๆของประเทศไทยเราเลยนะ เป็นที่แรกเลยนะครับ เราจะเห็นว่าคนเข้ามาชมหลายคนนะครับ อ่า ตอนนี้มี ท่านที่มาถึงนะครับ จะต้องเสียค่าเข้าชมนะครับ ถ้าเด็กที่อายุไม่เกิน หนึ่งร้อย เซนนะครับ ชมฟรีนะครับ ส่วนเด็กเด็กทั่วไปนะครับ ค่าเข้าชม อยู่ที่ ยี่สิบ บาทนะครับ ส่วนผู้ใหญ่ค่าเข้าชม สี่สิบ บาทนะครับ ทางนี้ทางนั้นบัตรนะครับ คูปองนะครับ สามารถที่จะแลกอาหารนะครับ ส่วนลดอาหารเครื่องดื่มนะครับ ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ นี่ฮะ เป็นกระแสที่มาแรงจริงๆนะครับ ที่นี่ครับ คนมาเยอะมากมากมากเลยครับผม จะพาเด็กน้อย
ข้างบนขึ้นได้ยังข้างบนนะ
พาหลายคนนะครับ มาเที่ยวชมนะครับ เนี่ยฮะ จะมีจุดให้ถ่ายรูปชมวิว เยอะมากนะครับ กะว่ามาที่นี่คือคุ้มเลยนะครับ มาสุรินทร์นะครับ อ่า เป็นจุดชมวิวนะครับ เป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ของจังหวัดสุรินทร์นะครับ ผมถ่ายให้ดูหลายรอบแล้วนะครับ วันนี้ก็เอาให้ดูบรรยากาศนะครับ ว่าได้รับความสนใจเยอะมากนะครับ เนี่ยคนเยอะมาเยอะมากนะครับ ทำบรรยากาศได้ดีนะครับ ตอนนี้ศูนย์อาหารก็เปิดแล้วนะครับ เหลืออาหารไทยอีสานนะครับกำลังที่จะสร้างนะครับ แล้วก็ที่พักต่างๆนะครับกำลังจะสร้างนะครับ อนาคตสำหรับใครที่ต้องการที่มานอนพักผ่อนนะครับ ก็จะ มีสถานที่ให้พักผ่อนนะครับ ส่วนในช่วงนี้ก็จะมีในส่วนของนี่ฮะกาแฟน้ำตกนะครับ ก็สามารถที่จะมาชมบรรยากาศได้นะครับ เดี๋ยวเราไปฟัง เจ้าของนะครับที่ทำโครงการนะครับว่า มีแนวคิดยังไงนะครับ ได้มา ทำโครงการที่นี่ไปฟังกันเลยนะครับ
ครับให้พี่แนะนำตัวครับชื่ออะไรครับ
ครับผมวริธรแก้วกองครับ
ผมอยากจะให้เล่านะครับว่าอ่าที่สร้างที่นี่นะครับ มีแนวคิดยังไงทำไมได้มาสร้างอยู่ที่นี่ครับ
จุดเริ่มต้นเลยผมมีธุรกิจอยู่กรุงเทพนะครับมีพี่น้องด้วยกันทั้งหมดสามคนผมเป็นคนโตชื่อเปิ้ลแล้วก็มีน้องบอสที่คนจะรู้จักนะครับแล้วก็มีคนที่สามคือน้องเล็กครับเราเป็นพี่น้องกันนะครับก็ จริงๆอยากจะกลับมาพัฒนาบ้านเกิดครับอยากจะมาสร้าง เป็นที่พักอาศัยพักผ่อนหย่อนใจสำหรับเรา หลังจากทำงานอยู่กรุงเทพแล้วเราก็อยากจะกลับมาพักผ่อนอยู่อยู่บ้านเกิดนะครับก็เลยคิดโปรเจกต์ขึ้นมาจุดเริ่มต้นเลยที่ทำตรงนี้ก็ออกแบบเป็นโคกหนองนาโมเดลอยากจะปลูกต้นไม้ปลูกป่าปลูก ผลหมากรากไม้แล้วก็ไว้ปลูกบ้านพักเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจอะไรประมาณนี้ พอดีพอมาทำเสร็จแล้วเริ่มโครงการขุดนู่นนี่นั่นติดช่วงโควิดพอดี นะครับก็ไม่รู้จะไปไหนก็เลยนั่งคิดโปรเจกต์กับน้องนะครับสามคนว่าเฮ้ยเราจะทำอะไร ดีต่อก็คิดกันไปเรื่อยๆครับเริ่มจากโปรเจกต์ของการสร้าง เรือนไม้ไผ่ที่มันเราดูแล้วว่ามันรู้สึกว่ามันคลาสสิกมันตรงกับ คอนเซปต์ในบ้านนอกคอกนาของเราพอดีแต่ว่าเราอยากสร้างแบบไม้ไผ่ที่มันผสมผสานเกี่ยวกับ อะไรใหม่ๆนะครับก็เลยสร้างเรือนไม้ไผ่ก่อน พอแล้วเสร็จเรือนไม้ไผ่นะครับเราก็อยากมีบรรยากาศอยากเนรมิตบรรยากาศอยากจะ สร้างน้ำตกแล้วก็ล้อมรอบด้วยลำธารข้างๆเรือนไม้ไผ่ก็เลยเริ่มสร้างมาเรื่อยๆโดยใช้ระยะเวลาการสร้างพอสร้างมาปุ๊บ เอ๊ะมันไม่ใช่แล้วครับมันมันก็จะดูคล้ายเอ่อเหมือนคาเฟ่นู่นนี่นั่น ก็เลยคิดโปรเจกต์กันว่าเอาอย่างนี้ไหมเรามาทำคาเฟ่หนึ่งก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของเราด้วยสองก็เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาได้มีสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็อยากจะพัฒนาบ้านเรา ก็เลยกลายเป็นโปรเจกต์ใหญ่นะครับขึ้นมา จนถึงทุกวันนี้นะครับก็จุดเริ่มต้นก็จากน้ำตกยักษ์มาที่เรือนไม้ไผ่นะครับแล้วก็ มาที่ลานกิจกรรมนะครับก็ อยากจะสร้างเป็นลานกิจกรรมสำหรับคนที่มาจากกรุงเทพอยากจะมาพักผ่อน มาถึงก็หนึ่งเรามีเนรมิต เรือนไม้ไผ่ให้กลายเป็นสไตล์แบบสวนป่านะครับเป็นป่าดิบชื้นอ่าก็คิดโปรเจกต์แล้วก็เริ่มเริ่มลงมือกันทำ นะครับสองก็คือเราอยากจะ เอ่อเป็นแหล่งกิจกรรมเป็นสถานที่กิจกรรมเป็นลานกิจกรรมให้กับเด็กๆอ่ามีไดโนเสาร์ที่สามารถขยับได้อ้าปากได้ร้องได้ที่เสมือนจริงที่สุด เด็กๆก็คงคิดว่าอยากจะชอบแล้วเมื่อมีไดโนเสาร์ผมก็ คิดโปรเจกต์ว่าไอ้ เราเอาหุ่นยนต์ที่โด่งดังในภาพยนตร์ฮอลลีวูดไหมครับก็ พยายามค้นหานู่นนี่นั่นจนได้หุ่นยนต์นะครับเป็นทรานส์ฟอร์เมอร์มีตัว บัมเบิลบีกับออติมัสที่ค่อนข้างจะใหญ่ นะครับที่สุดนะผมณณณตอนนี้นะในในย่านนี้แล้วกันครับใช่ แล้วก็มี ต่อมาก็เป็นโปรเจกต์ร้านอาหารครับเราได้เชฟ ที่ดีนะครับมีประสบการณ์เป็นอาหารไทยอิตาเลียนนะครับก็ สร้างขึ้นมาค่อยๆสร้างขึ้นมานะครับแล้วก็โปรเจกต์ต่อไปที่กำลังสร้างตอนนี้ยังไม่เสร็จก็คือเป็นร้านอาหารอีสานนะครับก็อยากจะ ให้มีกลิ่นอายของ บ้านนอกคอกนาเรานะครับก็จะมีทั้งอาหารอีสานปนด้วยอาหารไทยที่ เป็นอาหารค่อนข้างที่แบบ เอ่อกลุ่มที่แบบใครที่ไม่ไม่เคยได้สัมผัสก็อยากจะลองดูครับส่วนอาหารเอ่อแนวแบบบ้านๆพรีเมียมเราก็มีให้ครับก็คือตอบโจทย์สำหรับคนที่มาท่องเที่ยว ส่วนร้านกาแฟเราก็มีครับเป็นกาแฟที่ค่อนข้างที่เราคัดสรรมาพิเศษอะไรประมาณนี้ครับใช่ฮะ
ครับผมที่นี่ครับสร้างหมดใช้งบประมาณกี่ล้านครับ
ก็ อ่าหมดหลักๆนะครับก็เกือบร้อยล้านครับเกือบร้อยล้านครับผม
เกือบร้อยล้านเนาะ อืมครับผมอ่าอย่างถ้าคนที่สนใจเข้ามาชมนะครับตอนนี้มีอ่าในการเก็บบัตรเข้าไหมครับราคาเท่าไหร่
ครับ ค่าเข้าชมนะครับเอ่อสำหรับเด็กนะครับอ่าเด็กเอ่อส่วนสูงนะครับไม่ เอ่อถ้าไม่ถึง ร้อยเซนติเมตรนะครับเราก็หรือยังเป็นอ่าเด็กน้อยอยู่เราก็ให้ให้เข้าฟรีนะครับ สองก็คือ อ่าผู้ใหญ่นะครับอ่าเด็กยี่สิบบาทนะครับผู้ใหญ่สี่สิบบาทครับแต่ว่ายี่สิบบาทหรือสี่สิบบาทเนี้ยสามารถเอามาเป็นส่วนลดเครื่องดื่มนะครับได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือลดผู้ใหญ่ก็ลดได้สี่สิบบาทเลยส่วนเด็กก็ได้ยี่สิบบาทเลยครับ
ครับผม
ครับผม
ในส่วนเวลาเปิดเหรอครับมีเปิดกี่โมงกี่โมงบ้างครับ
เวลาเปิดก็จะเปิดนะครับตั้งแต่เอ่อเริ่มเปิดตั้งแต่เก้าโมงนะครับจนปิดนะครับเวลาเอ่อสิบแปดนาฬิกาหรือหกโมงเย็นครับ
อืมครับผมถ้าใครที่สนใจจะเข้ามาชมนะครับสามารถติดต่อได้ทางไหนบ้างครับขอเพจ
ก็ท่านไหนที่จะเข้ามาชมนะครับหรือเอ่อ ติดต่อสอบถามเส้นทางนะครับสามารถติดตามได้ที่เพจญาลีน่าปาร์คได้เลยครับ
ครับผมก็มีมีมีเบอร์โทรไหมครับขอเบอร์โทรด้วยครับ
เอ่อเบอร์เบอร์โทรจะอยู่หน้าหน้าหน้าเพจเลยครับอ่าเดี๋ยวจะขึ้นขึ้นขึ้นอยู่หน้าเพจเลยครับจะติดต่อได้เลย
อ๋อโอเค ครับผม ครับ
ครับ
ครับสุดท้ายอยากให้พี่ฝากให้หน่อยครับฝากสำหรับคนที่อยากมาชมครับผม
ก็ เอ่อท่านที่อยากจะได้บรรยากาศแบบแนวพักผ่อนนะครับก็มีอาหารนะครับให้เราได้เอ่อลองชิมสัมผัสกับบรรยากาศแบบเอ่อท้องทุ่งนานะครับบวกกับป่าป่าดิบชื้นเหมือนคล้ายๆป่าอเมซอนลิ้มรสสัมผัสเกี่ยวกับกาแฟแล้วก็นั่งชิลกับบรรยากาศนะครับเย็นๆบวกกับเอ่อน้ำตกนะครับก็สามารถเป็นที่เช็คอินใหม่นะครับแล้วก็เป็นพัก เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับครอบครัวได้ครับก็ที่นี่ยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้ามาครับ
ครับขอบคุณครับ
สำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถที่จะแวะมาชมได้ตลอดนะครับตอนนี้เปิดทุกวันนะครับเปิดทุกวันนะครับสามารถที่จะพา ครอบครัวนะครับมาชมสัมผัสได้นะครับกับไดโนเสาร์เหมือนจริงนะครับดูครับไดโนเสาร์ตัวนี้นะครับ สามารถที่จะอ้าปากแล้วก็ขยับได้เหมือนจริงมีเสียงเหมือนจริงครับ เนี่ยได้รับความสนใจฮือฮาเป็นจำนวนมากนะครับ Transformer ตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่านะครับเป็น Transformer ที่สูงที่สุดในไทยนะครับ เป็นเจ้าแรกที่ทำนะครับสูงแปดเมตรนะครับตัวหนึ่งก็หลายล้านนะครับเป็น Transformer ที่เอา ตัวอะไหล่รถต่างๆตัว ท่อรถไอเสียเครื่องจักรอะไรต่างๆนะครับเอามาประกอบทำนะครับให้เป็นหุ่นยนต์นะครับตามที่เห็นนะครับ เนี่ยครับอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับผม ใครที่ผ่านมาผ่านไปสามารถมาแวะได้นะครับ ก็ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับใครที่เข้ามาชมอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่องเกษตรเมืองช้างนะครับผมก็ขอบคุณครับ
ไหนไหน
อืม
เวลาเราสั่งมันจะมันสีห้องนะ
ใช่ใช่อันนี้ก็เหมือนกันอยู่นี่ก็เหมือนกัน
ว่าเรา ว่าเราอยู่ตรงไหนตรงไหนไง ได้แล้วได้แล้ว
อันนี้ก็จะเป็นแบบ ช็อตเด็ดหนึ่งที่อยากให้มาดู
ไปพอแล้วไป
เปิดดีๆนะ ลงดีๆนะ ไม่มีนะ ไม่มี
ที่ขายดีค่ะ
เช็คนึ่งอะชวนต่อยทำไมดะเลยใส่รถเส้น นี่ก็ยุ่ง
อืม